เปลี่ยนตัวกระทันหันทำเรตติ้งลดฮวบ เปิด 6 ละครไทย เปลี่ยนฟ้าผ่าหลังเกิดเหตุไม่คาดฝัน กว่าจะมาเป็นละครให้ชมกันสักเรื่องนั้นไม่ใช่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทละคร การถ่ายทำเหตุการณ์ไม่คาดฝันในอนาคตหลังจากถ่ายทำไปแล้ว ความพร้อมของตัวนักแสดงเอง ซึ่งอุปสรรคในการปรับเปลี่ยนทั้งที่ละครถูกถ่ายทำไว้แล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ และขอพาไปย้อนรอย 6 ละครถูกเปลี่ยนตัวนักแสดงอย่างกระทันหัน 1. บทขวัญเอย-ขวัญมา จากละครซ่อนเงารัก ปีพ.ศ. 2563 ซ่อนเงารักออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2563 เปิดตัวมาเรียกว่าเข้มข้นน่าติดตามเป็นอย่างมาก เซอร์ไพรส์คนดูเพราะได้เห็นพัฒนาการของสาวริชชี่ อรเณศในบทฝาแฝดแต่จู่ๆได้มีการปรับบทนี้ให้เป็นมารีน่า ศดานันท์เล่นแทนเหตุเพราะทางเรื่องสุขภาพของสาวริชชี่นั่นเอง 2. บทเมทินีจากละครรักแท้แซ่บหลาย ปีพ.ศ. 2550 หากย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2550 ช่วงระหว่างที่ถ่ายทำละครรักแท้แซ่บหลายอยู่นั้นนางเอกสาวโมนิดารักษาตัวอยู่นานจากที่ถ่ายทำมาแล้วทั้งหมด 3 ตอนถูกรื้อถ่ายทำใหม่ทั้งหมดส่งผลให้บทเมทินีที่โมเคยเล่นไว้เปลี่ยนมาเป็นนางเอกสาวชมพู่สวมบทนี้แทนค่ะ 3. บททชาจากละครเมื่อหมอกสลายปี 2538 ย้อนเวลากลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2538 กับละครเมื่อหมอกสลายทางช่อง 7 ซึ่งได้ถ่ายทำไปพร้อมกับการออกอากาศแต่หลังจากออนแอร์ให้ได้ชมกันเพียงครึ่งเรื่องจอห์นดีแลนจากไปบทบาทคชาจึงต้องหาคนมาแทนจึงได้เพื่อนสนิทอย่างแอนดริวเกรกสันมารับบทนี้แทน 4. ละครคู่เวรทางช่อง 3 โดยผู้จัดคิงสมจริงศรีสุภาพที่ก่อนหน้านี้ได้มีการวางตัวทีมนักแสดงนำคือพีทพัชระ ก้าวสุภัสรา โมมนชนก และก๊อตอิทธิพันธ์และมีการ fitting ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ล่าสุดกลับมีการ fitting รอบใหม่และมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงถึง2คนคือพีทพัชระและก้าวสุภัสรา กลายเป็นพระเอกหนุ่มพลนวัฒน์และนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ด 5. คอนเฟิร์มด้วยตัวเองเรียบร้อยสำหรับพระเอกช่อง 7 บิ๊กเอ็มกิตริศว่าจะเตรียมรับไม้ต่อเป็นพระเอกสัจจะในชุมโจรแทนที่พระเอกรุ่นพี่อ๋อมอรรคพันธ์ที่มีอาการสุขภาพไม่ดีจนต้องพักรักษาตัวยาวๆทำให้ไม่สามารถมาถ่ายทำละครที่เหลือค้างอยู่อีก3ตอนจนเสร็จได้ซึ่งหนุ่มบิ๊กเอ็มลงภาพสตอรี่เข้าฉากถ่ายทำซีนบูแทน 6. รอยรักรอยบาปเวอร์ชันรีเมคใหม่ปี 2566 จากค่ายดาราวิดีโอทางช่อง 7 HD ที่ล่าสุดได้เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกครั้งของละครเรื่องนี้ เนื่องจากจำเป็นต้องเปลี่ยนบทนำฝ่ายชายอย่างกระทันหัน ได้ทราบว่าฟลุกเกิกพลจะกลายมาเป็นนักแสดงที่มารับหน้าที่แสดงนำในละครรอยรักรอยบาปฉบับปี 2566 แทนพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ที่จำเป็นต้องถอนตัวออกไปเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพและยังต้องพักรักษาตัว